สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yaijaa Crochet นะคะ วันนี้ยายจ๋ามีแบบกระเป๋าไว้สำหรับใส่โทรศัพท์มือถือนะคะ ลายถักเก๋ๆค่ะ ใช้ไหมสลับกัน3สีนะคะ วันนี้สีส้มต้องมาค่ะ ขนาดนะคะ สามารถใส่โทรศัพท์น่าจะได้ทุกรุ่นเลยค่ะ ใบใหญ่ค่ะ แล้วก็เป็นสายยาวนะคะ สายแบบสะพายไหล่ได้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็เตรียมพร้อมได้เลยค่ะ วันนี้นะคะ มาดูอุปกรณ์ค่ะ วันนี้ยายจ๋าเลือกใช้เป็นไหมพรมขนาดเส้น4พายนะคะ 3สีค่ะ เพื่อนๆเลือกสีได้ตามชอบเลยนะคะ แล้วก็เข็มใช้หัวเบอร์ 5/0 ค่ะ สำหรับไหมพรมนะคะ ยายจ๋ามีปักตะกร้าไว้ให้นะคะ ว่าซื้อจากที่ไหนนะคะ ในความคิดเห็นนะคะ เพื่อนๆกดลิงก์เข้าไปซื้อได้เลยนะคะ เราเริ่มต้นถักจากก้นกระเป๋าความยาวโซ่อยู่ที่จำนวน 24 โซ่ค่ะสำหรับโซ่นะคะ ความยาวโซ่ตรงนี้ที่เป็นส่วนของก้นกระเป๋า เพื่อนๆสามารถปรับขนาดได้นะคะ เมื่อได้ความยาวโซ่ 24 โซ่แล้ว เราก็จะมาเริ่มถักแถวที่1ของก้นกระเป๋านะคะ แทงลงในหลักที่2นะคะ ด้วยลาย single crochet ค่ะ แล้วถักกลับมานะคะ ในทุกๆหลักค่ะ หลักละ1ครั้งค่ะเมื่อเราถักมานะคะ ถึงหลักสุดท้าย ตรงนี้เราจะถัก single crochet ลงไปจำนวน3ครั้งนะคะ ในหลักมุมค่ะ เมื่อได้3ครั้งแล้วนะคะ เราก็ถักวกกลับมาค่ะ เราก็ถักให้ตรงกันตรงนี้นะคะ เราก็เริ่มต้นถักต่อมาค่ะ หลักละ1ครั้งค่ะ เราก็ถักมาเรื่อยๆเลยนะคะ จนถึงหลักเริ่มต้นค่ะ เมื่อถึงหลักนี้นะคะ หลักสุดท้ายหรือหลักเริ่มต้นนะคะ เราจะทำเพิ่มลงไปอีกจำนวน2ครั้งค่ะ รวมกับ1ครั้งที่เราเริ่มต้น ก็จะมี3ครั้งนะคะ ในหลักเดียวกันเท่ากันนะคะ ทั้ง2มุม เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆเลื่อนห่วงจบแถวได้เลยค่ะ เป็นอันจบแถวที่1นะคะ ในส่วนของก้นกระเป๋า เราต่อกันแถวที่2ค่ะ เริ่มต้นแถวที่โซ่1เสร็จแล้วนะคะ หลักแรกตรงนี้เราจะถัก single crochet ลงไปจำนวน2ครั้งค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ หลักแรกตรงนี้ หลักต่อไปถักลงไปได้เลยค่ะ หลักละ1ครั้งนะคะ ให้เพื่อนๆถัก ต่อไปได้เลยนะคะ วนไปนะคะ จนถึงมุม เมื่อมาถึงมุมนะคะ ตรงนี้เรามี3หลักนะคะ ที่อยู่ในหลักเดียวกัน เราจะทำ หลักมุมลงไปนะคะ หลักละ2ครั้งค่ะ ขนาดของก้นกระเป๋าก็จะขยายจาก3หลักเป็น6หลักนะคะ สำหรับส่วนของมุมค่ะ เมื่อถักครบแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ ก็ถักวนกลับมานะคะ ด้วยหลักละ1ครั้งค่ะ จนถึง2หลักสุดท้ายนะคะ เมื่อถักมาถึง2หลักสุดท้ายตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็ถักไปได้เลยค่ะ หลักละ2ครั้งค่ะ เมื่อครบแล้วก็ทำการเลื่อนห่วงจบแถวกับหลักที่1ได้เลยค่ะ เป็นอันจบ2แถวนะคะ สำหรับก้นกระเป๋าเราจะถักอยู่ที่2แถวค่ะ ตั้งแต่แถวที่3จนถึงแถวที่5นะคะ เราจะถัก หลักละ1ครั้งนะคะ ลงไปในทุกๆหลักค่ะ เป็นตัวกระเป๋านะคะ ให้ตั้งขึ้นเป็นตัวกระเป๋าเลยนะคะ แถวที่3ถึงแถวที่5ค่ะให้เพื่อนๆถักต่อได้เลยนะคะ ก็คือเริ่มต้นแถวเราถักโซ่1แล้วก็ถัก single crochet ลงไปหลักละ1ครั้ง ตอนจบเราก็จะทำการเลื่อนห่วงจบแถวนะคะ ในทุกๆแถวค่ะ เราถักแบบนี้ไปนะคะ จนถึงแถวที่5ค่ะ เมื่อถักมาถึงแถวที่ 5 หลักสุดท้ายนะคะสำหรับสีแรกตรงนี้นะคะ สีส้มเราเลื่อนห่วงจบแถว เสร็จแล้วเราล็อกด้วยโซ่1แล้วตัดไหมได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสีนะคะสำหรับแถวต่อไปเราจะเปลี่ยนสีใหม่ค่ะ อันนี้เราก็ตัดส่วนในเรื่องของการเก็บปลายไหมนะคะเดี๋ยวจ๋าจะเก็บทีหลังสุดนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ จะเก็บก่อนเก็บหลังก็ได้นะคะ ทั้งหมดคือ5แถวนะคะ สีส้ม แถวต่อไปค่ะ เราจะเปลี่ยนเป็นไหมพรมสีอ่อนนะคะ แถวที่6เราจะถักเป็นฐานนะคะ เพื่อถักสีต่อไปค่ะ วิธีการถักนะคะ เราจะถักจากด้านในค่ะเพื่อนๆที่เราถักจากด้านในนะคะ เพื่อให้ลายเขาไม่โยนะคะ ให้ลายเขาตรงนะคะ เราก็ล็อกไว้ด้วยโซ่1ค่ะ เสร็จแล้วก็ทำ single crochet นะคะ ลงไปในหลักเริ่มต้นนะคะ1ครั้งค่ะเสร็จแล้วเราก็ถัก2โซ่นะคะ2โซ่แล้วเราก็นับหลักข้ามไป2หลักค่ะ ไปทำ single crochet ลงในหลักที่3นะคะ เราจะถักเป็นช่องว่าง2โซ่นะคะ ไว้สำหรับทำลายต่อลายในแถวต่อไปค่ะ ก็ทำซ้ำนะคะ2โซ่แล้วก็ข้าม2หลักแล้วก็ single crochet ค่ะทำซ้ำแบบนี้นะคะ วนไปจนจบแถวที่6ได้เลยค่ะเมื่อจบแถวที่6นะคะ เราก็เลื่อนห่วงจบแถวกับหลัก single crochet หลักแรกที่เราเริ่มต้นแล้วก็ล็อกด้วย1โซ่ตัดปลายไหมได้เลยค่ะ เราตัดไหมในทุกๆแถวที่เราถักนะคะ เสร็จแล้วเราเปลี่ยนสีใหม่ค่ะยายจ๋าใช้เป็นสีออกเขียว เขียวใบตองนะคะ สีไผ่นะคะไม่รู้สีอะไรนะคะ เพื่อนๆลองเลือกดูนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆจัดสีนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เริ่มต้นในช่องแรกนะคะ ที่เป็นช่อง2โซ่นะคะ ตรงนี้นะคะ เราเกี่ยวไหมเข้ามานะคะในช่องเสร็จแล้วเราเริ่มต้นถักหลักแรกนะคะ เราจะถัก3โซ่ค่ะ3โซ่จะนับเป็น1 double crochet นะคะแล้วเราก็ถักเพิ่มลงไปในช่องนี้นะคะอีก2ครั้งค่ะด้วยลาย double crochet ค่ะ ลายถักมีแค่นี้เองค่ะเพื่อนๆไม่ยากค่ะ ลวดลายเกิดจากการสลับสี ไหมนะคะความสวยงามจะเกิดจากการสลับสีไหมส่วนลายถักก็ซ้ำนะคะเสร็จแล้วก็ข้ามไปถักในหลักถัดไปค่ะช่องถัดไปนะคะด้วยลาย double crochet จำนวน3ครั้งค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆถักซ้ำได้เลยนะคะ ช่องละ3ครั้งนะคะถักวนไปจนจบแถวได้เลยค่ะ ถักแบบนี้นะคะ วนไปจนจบแถวค่ะ สำหรับการเก็บปลายไหมนะคะที่เราตัดในทุกๆแถวนะคะอันนี้เพื่อนๆไล่เก็บ ตอนจบเลยก็ได้นะคะเมื่อเราถักเสร็จแล้วก็ค่อยมาตามเก็บ ปลายไหมเข้าไปตามแถวของสีเขานะคะให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ slip stitch นะคะหรือเลื่อนห่วงจบแถวค่ะ แล้วล็อกด้วย1โซ่นะคะตัดปลายไหมได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆจะเป็นการทำซ้ำนะคะเดี๋ยวยายจ๋าจะอธิบายไว้นะคะแล้วเพื่อนๆทำต่อได้เลยนะคะ เราจะถักสีอ่อนนะคะมาสลับนะคะ เวลาถักสีอ่อนอย่าลืมนะคะให้เพื่อนๆถักจากด้านใน ชิ้นงานนะคะ ถักจากด้านในวนกลับไปนะคะ สำหรับแถวนี้นะคะเมื่อเราถัก2โซ่ เสร็จแล้วเราก็ข้ามเลยนะคะข้ามช่องนะคะเราจะไปลงในช่องนะคะ ช่องระหว่าง3 double crochet นะคะเนี่ย เราจะเข้าไปแทง ทำลาย single crochet ในช่องนะคะระหว่างลาย3 double crochet นะคะ เป็นการทำซ้ำแล้วนะคะเพื่อนๆถักวนไปนะคะจนจบแถวได้เลยค่ะ เมื่อจบแถวเหมือนเดิมเลยค่ะ ตัดปลายไหมได้เลย เสร็จแล้วนะคะ เราจะเล่นสีสันนะคะ เราจะถักสลับด้วยการนำสีส้มขึ้นมาถักนะคะ เราจะเอาสีส้มขึ้นมาถักสลับกับสีเขียวอ่อนตรงนี้นะคะ ถักสลับกันโดยมีสีอ่อนนะคะ คั่นนะคะ ในทุกๆแถวนะคะ ที่สลับสีนะคะ เพื่อนๆก็ถักต่อกันไปได้เลยนะคะ จนได้ความสูงของกระเป๋าที่เพื่อนๆต้องการได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเมื่อ ได้ความสูงที่ต้องการแล้วเดี๋ยวมา พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อนๆถักต่อได้เลยค่ะ เมื่อถักมาถึงแถวที่ได้ความสูงที่ต้องการแล้วนะคะ ในแถว ปากกระเป๋านะคะ ขอบกระเป๋านะคะ ยายจ๋าจะจบด้วย ไหมสีส้มค่ะ แล้วจะทำนะคะ ด้วยลาย single crochet นะคะ ทำลาย single crochet แทนลาย double crochet นะคะลงใน ช่อง2โซ่นะคะเราจะทำลงไปช่องละ3ครั้งเหมือนกันนะคะแต่จะเป็นลาย single crochet นะคะ ในช่องนี้นะคะเพื่อนๆเราปิดด้วยลาย single crochet ค่ะ แทงลงไปได้เลยนะคะทำลงไปได้เลยช่องละ3ครั้งค่ะ เมื่อเสร็จแล้วจบแถวนะคะเราก็เลื่อนห่วงจบแถวค่ะ เสร็จแล้วเราถักต่อนะคะอีก1แถวค่ะด้วยลาย single crochet นะคะส่วนแถวนี้นะคะเราจะเป็นแถวที่เราจะทำตัวสายคล้องสำหรับ ปิดปากกระเป๋าด้วยนะคะให้เพื่อนๆถักมา สักพักสักช่วงหนึ่งก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามา หา จุดกึ่งกลางนะคะจุดกึ่งกลางของกระเป๋านะคะปากกระเป๋าให้เพื่อนๆดูจุดกึ่งกลางนะคะเมื่อได้หลักที่เป็นหลักตรงกลางแล้วก็ใส่ marker ไว้นะคะ ตรงนี้นะคะเราก็ใส่ marker ไว้ แล้วเราก็ถักต่อค่ะ เพื่อนๆถักต่อได้เลยนะคะถักมาจนถึงจุดที่เรา mark ไว้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเมื่อมาถึงที่เรา mark ไว้เราก็จะถักโซ่นะคะไว้สำหรับ เป็นที่คล้อง ปิดปากกระเป๋านะคะจำนวนโซ่ยายจ๋าถักอยู่ที่15โซ่นะคะ เมื่อได้15โซ่เราก็ข้ามหลักที่เรา mark ไว้นะคะไปทำ single crochet ในหลักถัดไปค่ะ แล้วเพื่อนๆก็ถักวนนะคะถักวนไปจนจบแถวได้เลยค่ะ เมื่อเพื่อนๆถักวนมาจนจบแถวนะคะ เลื่อนห่วงจบแถวค่ะ เสร็จแล้วเราไม่ตัดปลายไหมนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะถักตัวสายกระเป๋าต่อจากจุดนี้เลยนะคะ เป็นด้านข้างนะคะ เป็นช่วงที่เป็นด้านข้าง เป็นจุดกึ่งกลางพอดีนะคะ ตรงนี้นะ แล้วถักสายกระเป๋าได้เลยค่ะ วิธีการถักสายกระเป๋าใบนี้นะคะ ยายจ๋าจะถักเป็นสายยาว ไว้สำหรับเวลาสะพายสามารถสะพายคล้องไหล่ได้นะคะ ความยาวโซ่นะคะ ยายจ๋าถักอยู่ที่ 250 โซ่ค่ะ ถ้าเพื่อนไม่ชอบนะคะ สามารถปรับได้นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ ความยาว 250 โซ่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆอย่าให้สายบิดนะคะ เราก็จะมาทำการเชื่อมต่อกับอีกข้างหนึ่งนะคะเราก็มาสลิปสติชนะคะ กับอีกด้านข้างนะคะ ที่เป็นหลักที่เป็นด้านข้างนะคะ เราเลื่อนห่วงนะคะ เพื่อนๆดูตามนะคะ เสร็จแล้วเราก็เลื่อนห่วงในหลักถัดไปค่ะ เลื่อนห่วงในหลักถัดไปนะคะ แล้วให้เพื่อนๆถักกลับมานะคะ บนสายเส้นโซ่นะคะ บนเส้นโซ่เราถักมาเพื่อให้สายมีความแข็งแรงขึ้นนะคะ เราจะถักลายสลิปสติชมาเรื่อยๆนะคะ ตลอดทั้งเส้นนะคะ จนถึงอีกฝั่งหนึ่งนะคะเมื่อเราถักมาจนถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ เราก็ทำการสลิปสติชนะคะ กับหลักถัดไปได้เลยค่ะ ก็จบชิ้นงานตรงนี้นะคะ สำหรับสายกระเป๋าค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัดปลายไหมแล้วก็ซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อยได้เลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ ในส่วนของสายกระเป๋าค่ะเดี๋ยวยายจ๋าจะแถมให้อีกนิดนึงนะคะ สำหรับการทำตัวกระดุมนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีกระดุมนะคะ เดี๋ยวยายจ๋าจะถักกระดุมจากไหมสีส้มนะคะ วิธีการถักก็ไม่ยากค่ะ ให้เพื่อนๆคล้องไหมให้เป็นวงกลมนะคะ เสร็จแล้วเราก็ล็อกด้วยโซ่1ค่ะ แล้วทำลายตัว single crochet ลงไปนะคะสำหรับแถวแรกให้ทำลงไปจำนวน10ครั้งค่ะ ลงไปในห่วงวงกลมนะคะ เมื่อครบแล้วนะคะ ก็เลื่อนห่วงจบแถวได้เลยค่ะ เสร็จแล้วแถวที่2นะคะ โซ่1เสร็จแล้วเราจะทำลงไปนะคะ ลงไปแทงลงไปซ้อนกันเลยนะคะ ในห่วงวงกลมนะคะ ลาย single crochet ค่ะ แต่ดึงให้สูงขึ้นนะคะ เราจะทำเพิ่มจาก10นะคะสำหรับวงที่2นี้เราจะทำเพิ่มเป็น12ครั้งนะคะ เมื่อครบ12ครั้งแล้วก็เพื่อนๆก็เลื่อนห่วงได้เลยแล้วเผื่อปลายไหมไว้ยาวนิดนึงนะคะ เราจะใช้เข็มมาช่วย เราจะใช้เข็มช่วยนะคะ ในการ แทงลงไปในแต่ละโซ่นะคะ แทงย้อนกลับมาโดยรอบนะคะ เพื่อเป็นตัวรูดนะคะ เมื่อครบรอบแล้วเดี๋ยวเราจะรูด ตัวใหม่นะคะ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆดึงนะคะ รูดแบบนี้นะคะ เขาก็จะงานเขาก็จะงุ้มลงมานะคะ เป็นตุ้มแบบนี้นะคะ แล้วก็ เก็บด้านล่างนิดนึงค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำมาติดได้เลยค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบนะคะ ก็หากระดุมสวยๆมาติดแทนก็ได้ค่ะ อันนี้แล้วแต่นะคะ อันนี้ยายจ๋าเพิ่มให้ค่ะ แถมให้ค่ะ ก็ติดให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้กระเป๋านะคะ สีสันสดใสค่ะ ชั่วโมงนี้ส้มต้องมานะคะ ค่ะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะถูกใจกันนะคะ แล้วก็ยายจ๋าขอแจ้งไว้นิดนึงนะคะ พอดีช่วงนี้จะใช้เป็นโปรแกรมตัดต่อตัวใหม่นะคะ สีภาพอาจจะยังไม่สวยนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ